สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจ Facebook ของกรุงเทพมหานครนะครับ ตอนนี้ขณะนี้เรายืนอยู่กันที่สำนักพัฒนาสังคมนะครับ สวัสดีครับ ได้ยินกันไหมเอ่ย
คุณพงศพงศพงศกรใช่ไหม เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะ
ได้ยินไหมเอ่ยครับ
โรงเรียนวิศวะเนี่ยเหรอเนี่ย เออศิลปศิลปศาสตร์อ๋อศิลปศาสตร์ดนตรีพื้นเมืองอ๋อ
ซึ่งขณะนี้เป็น การสัญจรนะครับ
มีครอบครัวยังเนี่ย
ของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับ ท่านชัชชาติสิทธิพันธุ์นะครับของ
แล้วห่างกัน
สัญจรสำนักพัฒนาสังคมนะครับ
แล้วแฟน ตามีปัญหาเหมือนกันไหม
ที่ขนาดเห็น
อ้าวเหรอแล้วไปเจอที่ไหนอ่ะแต่ก่อน
ขณะนี้ที่ท่านเห็นอยู่ก็คือการรับประทานอาหารกับ พนักงานดีเด่น
เจอกันไปอบรมเป็นวิทยากร
อ๋อ แล้วถูกไหมฮะอยู่กทม
ก็สนุกครับ
ที่ช่วยสำนักเหรอเนี่ย
ครับ
อ่า
ที่เห็นกำลังพูดคุยกับ เจ้าหน้าที่ที่มีความพิการทางด้านสายตานะ
แล้วเพื่อนเพื่อนร่วมงานดูแลดีไหม
ก็
ครับ
ดีครับ
ได้ยินกันไหมเอ่ยครับได้ยินไหมครับ ชัดเจนนะครับ
พี่อุกฤษ
ครับผม
ทำอะไรเนี่ยเอ้ยอายุเท่าผมเนี่ย เป็นพี่ผมแค่สิบหกวันเองนะเนี่ย
ครับ
พี่พฤศจิกายนพฤษภาผมยี่สิบสี่พฤษภา วันนี้เป็นอะไรทำอะไร
เป็นอาสาครับ
เป็นอาสาที่ไม่ได้เป็น ไม่ได้เป็นลูกจ้าง
ไม่ใช่ครับ
อาสาคืออะไร
อาสาปฏิบัติงานครับ
แล้วได้เงินเดือนไง
ก็ตามอัตรา ปริญญาตรีครับหมื่นห้าครับ
ไม่มีเพิ่มเลย
ไม่มีครับ
มีสวัสดิการไหม
ไม่มีก็มีแค่ประกันสังคม
ลูกเมียเบิกไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อืม เป็นมานานแค่ไหนอ่ะ
แปดปีแล้วครับ
เนอะ
ครับ
อ่ะเราจบปริญญาตรีมานะ
ครับ
อ๋อ
ก็อาสาที่กองงานที่จบปตรีหมด
เหรอ
ครับ
อ๋อจะเป็นนักแสดงตลกเหรอเนี่ย
ใช่ครับ เป็นศิลปินตลกมาก่อน
เออ
ครับ
ภาพเสียงชัดเจนนะครับ
เข้าไปเนี่ย
ครับไลฟ์สดครับ
อ๋อ
เป็นศิลปินตลกในนามทศพลเชิญยิ้มครับ
อ๋อในกลุ่มเขาเหรอ
อันนี้ก็เป็นภาพ
ครับ
แล้วชื่อเลขาชื่ออะไร
ที่เห็นกันเป็นบ่อยครั้งครับอาจารย์ก็จะคุยกับ
ผมก็ในทางการเรียกทศพลครับ
อ๋อนี่คือหัวหน้าคณะเลย
ลูกจ้างครับข้าราชการดีเด่น
บริษัทเห็นด้วย
เออแล้วออกรายการไหน
ที่ถูกคัดเลือกมาครับว่าความเป็นอยู่สารทุกข์สุขดิบต่างๆ
ก็เมื่อก่อนออกออกไลฟ์ออก หลายรายการครับนะครับ
อ๋อแล้วอยู่นี่ได้ออกไหม
ตอนมาอยู่นี่ก็ไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าจะยุ่งอยู่กับตรงนี้ครับอยู่กับ
ทำอะไรงาน
ก็ ลงสำรวจพื้นที่คนไร้ที่พึ่งกลุ่มเปราะบางพวกนี้ครับ
อืม ลงแถวไหนเนี่ย
ทั้งห้าสิบเขตเลยครับ
นะ
ตอนนี้แต่ตอนนี้ก็จะปฏิบัติอยู่ตรงลาดดำเนินครับ
อ๋อเหนื่อยไหม
จุดจุด drop in ครับ
สถานการณ์เยอะขึ้นไหม
ก็
ขอบคุณมากนะครับเสียงชัดภาพชัดทุกคนนะครับ
ก็เหนื่อยพอสมควรครับแต่ว่าสู้ไหวอยู่ครับ ก็ดีขึ้นนะครับท่านครับ ลาดอ่าลาดดำเนินตอนนี้ที่ ตึงกำลังก็ดีขึ้นครับ
ย้ายจุดใช่ไหม
ใช่ครับผม
แต่ผมไม่ได้แก้ต้นเหตุนะ ผมก็ไปคุยนะเช้าเช้าเนี่ยเขาจะมาอยู่หน้า เสาชิงช้า
ครับ
หลายคนก็ไปรอคอยที่ถูกเลิกจ้างแล้วพอกลับมาแก่เกินไปแล้วไง นะ
ใช่ครับเป็นแต่ปัญหาคนตกงานเยอะครับ
อืม
โดยเฉพาะผู้สูงอายุครับ
ครับนอกจากท่านจะรับทานอาหารกับ
จากนั้นนี้ก็เป็นศิลปินอย่างเดียวเลย
ข้าราชการลูกจ้างดีเด่นนะครับวันนี้ก็ยัง
เป็นศิลปินครับ แล้วก็เป็น
เยี่ยมชมสวนเกษตรชั้นดาดฟ้า
ครูสอน ฟุตบอลครับ
ฮะ
นะครับเยี่ยม
เตะบอลเนี่ย
สอนฟุตบอลเยาวชนครับ
ชม การทำปา
แล้วก็
ครับ
ริสต้าของเรียนฝึกอาชีพครับ
แล้วก็ผม
เยี่ยมชมการเรียนการสอน
สอนฟุตบอลเยาวชนฟรีครับ
วิชาไฟฟ้ารถยนต์
ยังสอนอยู่ไหมเนี่ย
ของเรียนฝึกอาชีพดินแดงที่นี่นะครับ
ก็ยังสอนอยู่ครับแต่อยู่กับกลุ่มเพื่อนๆอยู่
หลังจากนี้ครับหลังจากรับประทานอาหารเสร็จก็จะเป็น
ไอ้นี่เขาไลฟ์อะไรไลฟ์ของสำนักเหรอ
การประชุมกับสำนักพัฒนาครับเพื่อพูด
เฮ้ยเขาไลฟ์อะไรอ่ะ
ของประชาสัมพันธ์
จะพูดคุยถึง
ประมาณ
โครงสร้างความคืบหน้าของงบประมาณแล้วก็
เฮ้ยเขาไลฟ์ด้วยเหรอ
แผนการนำนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมาใช้ครับ ครับ
เดี๋ยวไลฟ์ไปเดี๋ยวมัน ขึ้นแทรกอ่ะ แล้วอยู่สนุกไหม
ครับเดี๋ยวไงเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะครับเดี๋ยว
เล่นบอลด้วย
ครับผม
สักพักท่านก็จะ
ก็
<coughs> กินข้าวทานข้าวเสร็จก็จะพาไปลงดูพื้นที่นะครับตอนนี้เอาแค่พอหอมปากหอมคอพอนะครับท่านบอก อ่าครับตอนนี้เราอยู่ด้านหน้าของสำนักพัฒนาสังคมแล้วครับ ก็เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่อีกอีก สักพักเดี๋ยวท่านท่านท่านทานข้าวเสร็จเรากลับมาพบกันใหม่นะครับท่านจะพา ไปดูอะไรมั่งของสำนักพัฒนาสังคมนะครับครับเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะครับ
วันแรกผมไม่มาเดี๋ยวผม